没考的呀。
พี่ตี้จะเล่นเราแล้วครับ จะเผาสมองเราครับ
我叫没你妈不对了，我叫你你妈。
เมนูยาออทีครับ คือน้ำพริกครับ
两，
อันนี้ไม่ใช่น้ำพริกกะเหรี่ยงเนาะอาจารย์เนาะ
你会的不晓得不来，
ไม่ใช่น้ำพริกเลย
นี่น้ำพริกพม่าเนาะ
我没来骂我，
น้ำพริก
我叫去你那里来
แต่ก็อร่อยเหมือนกันหมดนี่แหละเนาะ
来你娃呀不，我叫来，
น้ำพริกเหมือนกันหมดอร่อย คั่วด้วยน้ำมันนะครับ
妈来你爸，哎呦，还有，你刚海不嘛？
กินจะฉุนแล้วก็ระเบิดจมูกมากเลยครับ
你刚海的的来，怎么了呢？几刚海的的来，还有呢，几刚海的可破布，
เดี๋ยวรอพริกสุกนะครับอาฮ่าฮ่าฮ่า
啊，几刚海了可破布了，还有
อ๋อ
破布，
แสบจมูกครับ
破布来来来，那破布嘛，那亏了呢，那一个
ยังเค็มไม่มาเค็มไม่อยู่เนาะ
破布几几了呢？破布几几了？
ไปบ้านหนึ่งแหละ
那亏了呢，那一个嘛，
นี่ตาก็ไปกินเหล้าบ้านหนึ่งแหละ
那
โอเค
ถ้าไม่มีตังก็
亏了那一个哇哇。
มามาหาเราเนาะ
啊，开那个婆婆妈妈
เออ
ไม่เป็นไรรักกันรักกันแหละช่างมันเถอะ
的婆婆婆婆姐姐了，我们妈的啦老了。不要不了妈哇，不要喏，不要喏，不要不要姐姐老了，加喏。
อ๋อ
哈哈哈哈，嘎嘎嘎。
ครับผม
我那不是拿我，爷爷是拿我，爷爷是拿我们女头手头也家有了妈爸有一个女头了。
อันนี้สุกแล้วอาจารย์ อ๋อ แล้ว อ๋อ
我不是拿我，我那不是拿我，爷爷是拿了我。爷爷把盖的老把路弄长了啊了，
กะเพราครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
把盖给老把路弄长了，我女头手头爷爷了。我呀，呃，他妈。还来了不哦，还来了你，还拆了不哦，还拆了你个把油却不一样呢。我们落了落，我们拆了拆个把落，全都没完了。哦，呀喏。那这地方那个，啊对位老位，
เรียบร้อยแล้วครับ ปลาร้านี่ปลาร้าพม่าใช่ไหมอาจารย์
老婆，老位啦，老婆喏，
สุดยอดครับ หมักจน
你来吃不啦？
เละเลยครับ จนแบบเหลือแต่ก้างครับ
到了可不了你吧。
เราก็จะต้มเอาแต่น้ำนะครับ
嗯。到这点了你把老位，
โหกลิ่นใช้ได้เลยครับ
没离了里边，没到了里边了，
นี่ สังเกตดูฝูงบินต่ำครับ เพียบเลยครับ
去哪有啊？啊对位没离
ใส่น้ำเข้าไปนะครับ
没离到里边了，离了吃不拉个到位了你吧。
โอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์พงพงพง
เออ 你不要你不要要要地马地。
พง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 
啊对位老爷呢，那去哪地啊的？
อืม เราเสียบปลั๊กหรือยัง
พลบัวเนาะ
ยังยังยัง
พลบัวเนาะข้าอยู่เนาะ
สีดำครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้คาราบจี
อดีวิลีดอก อดีวิลีดอกปฏิแลลีดอก พออากา เลยาเบล และทากดาปานีกา เลปาอากาเลชี และทาปากดาละกาล เลทอลปปดา
ต้มน้ำปลาร้านะครับ
เลยา เลยาเยชี
ผงขมิ้นนะครับขาดไม่ได้เลย พระเอกเลยนะครับ เดือดแล้วครับน้ำปลาร้าเดือดแล้วครับเนาะ
โอเคครับครับโอเคโอเคแล้วโอเค ครับครับครับเถอะ
ไม่นอนเยอะๆเด้อ
ใช่
ปลาที่คน
ทางว่าทางลูก
เราจะฆ่าเนาะ
ทางว่าทางลูกไปแล้วก็จะข้ามีออนไลน์ก็ข้าว่าข้าเถอะ
อืม
พี่ไม่ว่าอะไรแล้วข้าว่าข้าเถอะไม่เป็นไร
อืม
เข้าใจบ่
ไปจ้ากู
โอ้ไทย โอ้ไทยข้าเถอะ
ไม่นอนเยอะๆเด้อ
ใช่
ปลาที่คน
ทางว่าทางลูก
เราจะฆ่าเนาะ
ทางว่าทางลูกไปแล้วก็จะข้ามีออนไลน์ก็ข้าว่าข้าเถอะ
อืม
พี่ไม่ว่าอะไรแล้วข้าว่าข้าเถอะไม่เป็นไร
อืม
เข้าใจบ่
ไปจ้ากู
โอ้ไทยเลย โอ้ไทย พอมาละที่อ่ะเนาะ
หอมแดงจ้า
ละที่ ละที่เหรอ พอลิมาละที่อ่ะเนาะอย่าท้องก็บ่ใช่หรอเนาะ
อร่อยนะครับ
เลอชีได้เสืออะไร
กี่ที่กี่ที่ก็ยังบอกว่าอร่อยนะครับ
น่ะชอบนาที่อ่ะนะ
อ่ายาออทีน้ำพริก
น่ะชอบนาเบื่ออ่ะเนาะ
ฝีมือของกาลาบูจีเนี่ยพี่ตีเนี่ยอร่อยครับเหมือนเดิม กินแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมครับนี่นี่กำลังต้มน้ำพริกเอ่อต้มต้มปลาร้าอยู่
ใช่ 两两个不吃来，两个不吃来我不买的啊呢，色气来色啊的，
กินสุดยอดครับจริงๆถ้าคุณได้สัมผัสคุณจะรู้ว่ากลิ่นมันสุดยอดจริงๆแล้วผมก็ยังเลียนแบบอยู่ว่าผมจะทำยังไงเนี่ยกลับบ้านจะทำให้พ่อกับแม่กินเนี่ยจริง
那吃那不呀呢？啊？
สุดยอดจริง เดี๋ยวก็จะรู้เนี่ยกาลาบูจีทำยังไงนะครับ
呃，没得，现在啥不啥不，可不不把卡贵的。พอลอที่องค์พอดามาตาจาลอ อันนี้ละชอบนะ不是开啊我的
น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับ
把位喏，
ก้างหายหมดแล้ว เราจะ
ชอบนะ 不是开啊我的把位喏，
น้ำเนื้อนะครับนี่ กาลาบูจีถอดปลั๊กแล้วครับ
把我的还没把我有，
กาลาบูจีน่ากลัวไม่ถอดปลั๊กนี่นะครับโอเค
我呀，啊我的那个来干骨头了喏，
นี่
我也不。
อืม
อืมแล้วก็လဲကံကူတူလာဝဲနော်ဟလော်ဒီ မလည်း အဒီဝဲလက်ချက် နာချက်ခိုင် ပါနော်
นี่ฮะ อ่านี่ครับอ่าใส่เข้าไปเลย
แล้วก็လဲကံကူတူလာဝဲနော်
อร่อยครับอร่อยจริงๆไม่รู้จะพูดไง
မာလာဘာဝ
นี่ไม่เอาก้างเนาะ
မာလာ ဘာဝထဘူဝဲ ဒီမာလာ ဘာဝ
อาจารย์ไม่เอาก้างนี่นี่ไม่เอาก้าง
ရှေမျိုးဒီ မာလာ ဘာဝ
ไม่เอาก้างครับไม่เอาก้าง
ไม่เอา
လောသာသာ လို့တဲ့သူသာဝဖော
ใช่ใช่ อืมนี่นี่
လောသာလဘာဝเออ
เออเออ
နလီဝါဒနလီရထိုင်မတရထိုင်နော် ကဲနဝဒနာအောနလီယဝဒနာအောယလီလေอืม လေထုံလစီဘမာဒါရလောပခူမလာလာလာလီပခူမလာလာလာဘာ ဘာကတာခူပြတဲ့လူ
อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรกัน
ရန် ကုန်ရန်ကုန် မန္တလေး
น้ำพริกปลาร้า
ยาวที่
လူ နော်တဲ့
ยาวทีนี่แต่มีคนบอกว่านี่เป็นของพม่าไม่ใช่ของกะเหรี่ยงอ่ะ
ပခူလာလာ တယ်ပါလေ
กระเยอะเลย
ပခူ မလာ လာတယ်ပါပခေါလောဘ လမလာ လာတယ်ပါလေ
กะเหรี่ยงเหรอ โอเคยาวที เสร็จแล้วเหรออาจารย์
ถ้า
မမရလိုက်ရော
ถ้าเป็นพม่าก็น้ำพริกน้ำพริก
နမဘာ လာရော
ใช่ไหมอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ဖလော
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ဖ လောလီ ထောင်း ကြီး
แล้วก็ต้องใส่สโลย
อ๋อเสร็จแล้วอ๋อนี่
ဖ လောလီ ထောင်းကြီး လီထောင်းလီထော င်းကြီးလီထောင်း
<coughs> ใช่ นี่ต้อง
เธอเขาไม่มี
လီထောင်းလီထောင်းလီ ထောင်း
อ๋อ
ใส่แต่หม้อนี่แหละ
ဝ
อ๋ออ๋ออ๋อ
အဒီ ဝါသနာလီထောင်း
ใช่ใช่ถ้วยไม่มีใส่เป็นหม้อนี่แหละ
လီထောင်း ဝတာ မာသာရလောဖလောဒီလီကထောင်းကြီးကထောင်းကြီး
โอ้นี่คนหม้อ
อะไรของพี่วะเนาะ
က ထောင်းကြီး ကထောင်း ကြီးတော့
รักกันรักกันเนาะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอาจารย์ระวังร้อนเด้อ
လီထောင်းဝတာ
ระวังร้อนเด้อนี่เสร็จแล้วแล้วครับอย่าเอาทีครับ ที่บอกกะเหรี่ยงนี่แหละ
နစီယစီ ကဘော မဲ
โอเคเนาะ เหลือแต่ต้มผักเนาะอาจารย์เนาะแต่ได้ต้มผักก็อุ้ยแล้วเนาะ
ခုလေ တာပဲ ဖ ဒူလောင် တဲ့မီ ပရာတီရတော့
อ่า อ๋อ
ခုလေတာပဲ စီလော ရတဲ့
นี่ใส่ผงชูรสนี่อาจารย์บอกว่าอร่อยนี่แหละ แม่นแล้ว
မာသာရလော
เคล็ดลับความอร่อยแล้ว
မ ဘာလာ
อ๋อ อืม อร่อยแล้วเดี๋ยวจะแอบขโมยกินนี่ฮะสักครู่นะอ่า
နော်ချ နော်လဲ
นั่งคุยกันก่อนครับเดี๋ยวจะกินนี่แหละจะแอบกินนี่แหละกินแล้วจะกลับนี่แหละ